กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พามาตกปลายังหมาย คลองด่านนะครับผมข้างเรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับผม ก็ไม่ได้มาซะนานนะครับผมสำหรับหมายนี้ วันนี้ก็มาเป็นวันธรรมดานะครับผม ก็ไม่ค่อยมีนักตกปลาสักเท่าไหร่นะครับผม น้ำก็ ค่อนข้างจะ ไหลอยู่นะครับผม วันนี้เรามาใช้เป็นมันหมูนะมันหมูหมักน้ำแดงนะนี่ หมักน้ำหวานเฮบูบอยนะครับผมอย่างเดียวนะฮะนี่ครับผม ก็จับคู่ด้วยเหยื่อปากมันแผบสูตรหนึ่งนะครับผม เกี่ยวเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ห้อยไว้อย่างนี้เลยนะฮะ ตัวเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นจินุ 0.8 นะครับผม นี่ครับ ก็เกี่ยวไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ห้อยไว้สักตัวหนึ่งนะครับผมนี่ เท่านี้ก็ตกได้แล้วนะครับผม มันหมูก็ไม่มีอะไรมากฮะหมักน้ำแดงหมักคืนเดียวก็มาตกได้เลยนะครับผม หั่นพอดีชิ้นตัวเบ็ดที่เราจะเกี่ยวนะครับผม หรือถ้าใหญ่มากเกินไปก็มาหั่นออกได้นะครับผม ก็ตัวเบ็ดค่อนข้างเล็กอันนี้มา ตกปลานิลโดยเฉพาะนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะลงสัก6คันนะครับผม ปลามีรอยหัวอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมวันนี้ก็มากับผป.นะครับผมโอเคครับผมก็ไปลุยกันครับ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อไป 9:20 น.นะครับผม โอเคครับผมก็ไปลุยกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม มันหมูครับผมเต็มปากเต็มคำ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม มันหมูเต็มปากเต็มคำครับ ปลาวันนี้ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับผม ช่วงเช้าเห็นมันลอยหัวนะครับตีไปก็หลบเป็นคลื่นๆเลยนะครับผม กินห่างตัวฮะวันนี้ เพิ่งจะได้ปลาแค่4แต้มเองฮะ ช็อกเกอร์ก็เข้ากวนครับผมตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ไม้หนึ่งครับผม เจอแต่อย่างเงี้ยครับผมวันนี้ ช็อกเกอร์กวนมากเลยฮะ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม มันหมูครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ปลาวันนี้ก็ได้แค่8ตัวนะครับผมตกตั้งแต่ 9:20 น.นะครับผม ตอนนี้ก็ 11:50 น.นะครับผมปลาเงียบมากเลยนะครับผมเมื่อเช้าปลาตีไปปลาหลบฝูงเยอะมากนะครับแต่ว่ามันไม่กินนะน้ำออกสีชาๆนะครับผม มันแดดค่อนข้างจะแรงนะวันนี้ปลาตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆนะ 8 แต้มครับผม ก็พอเอาไปได้ใส่เกลือได้อยู่นะครับผม เงียบจัดเลยวันนี้ ปกติมานี่ลงเป็นกินลงเป็นกินนะมาวันนี้เงียบนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำทะเลหนุนมั่งหรือเปล่านะครับผมถ้าโซนนี้น้ำทะเลหนุนก็ไม่กินนะครับผมปลากินห่างยังเงียบๆนะครับผมแต่น้ำลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมในตอนนี้ ก็หมายนี้ขยะค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเมื่อเช้าก็เก็บเผาไปเป็นบางส่วนนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะเป็นของนักตกปลากันแหละครับผม ก็นำมาได้ก็นำกลับไปด้วยนะครับผมเราจะได้มีหมายดีๆตกกันนานๆนะครับ ตกกันนานๆนะครับผมไม่งั้นก็จะถูกปิดหมายได้นะครับผม เพราะแต่ก่อนนี้ก็เห็นมีป้ายเตือนเรื่องขยะอยู่นะฮะ นี่ทิ้งกันเต็มไปหมดเลยนะถุงเหยื่อของกินเงี้ยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผมช่วยๆกันครับผม ผมก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับผม ก็วันนี้ก็เกี่ยวมันหมูนะครับผม ก็ยังพอรอดแห้วอยู่ในตัวอยู่นะครับผมมันหมูน้ำแดงนะครับผมผบ.ก็ขึ้นบนรถและร้อนนะครับผมก็เลยให้ขึ้นไปนอนบนรถแทนนะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะขอตัวลาไปยังหมายคลองด่านเรือนจำกลางแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ